การเดินเล่นในช่วงบ่ายของเราเนี่ยนะคะเพื่อนๆอุ้มพาเพื่อนๆมาอยู่ในแถบหน้าสถานี sakaiminato นั่นเองฮ่าด้านหลังของอุ้มนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะที่เป็นสาวกการ์ตูนญี่ปุ่นนะน่าจะรู้จักเรื่องนี้ดีเรื่องนี้ชื่อว่าเกเกเกะโนคิทาโร่นั่นเองค่ะตรงนี้นะถ้าเกิดว่าเราเดินจากหน้าสถานีไปเนี่ยเขาจะมีถนนเส้นหนึ่งชื่อว่าถนนมิซุงิชิเงรุโรดเพื่อนๆก็จะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้นะยาวไปเลยบนถนนเส้นนี้ถนนเส้นนี้นะคะเขาสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกให้กับนักเขียนที่เขาเขียนการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยแหละ ตรงนู้นนะอุ้มแอบเห็นว่ามีรถไฟอยู่ขบวนหนึ่งเดี๋ยวอุ้มพาไปดูเผื่อเพื่อนๆจะได้เห็นหน้าตาของเขากันมา นี่ดูดิเห็นไหมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนั่งมาจากสถานีโยนาโกะมาลงที่นี่เนี่ยสามารถเลือกรถไฟอันนี้ได้อันนี้เนี่ยเป็นรถไฟของคิทาโร่นั่นเองข้างในเขาก็จะตกแต่งด้วยแล้วก็มีข้างนอกด้วย ใครชอบการ์ตูนเรื่องนี้นะ นั่งอินมาตั้งแต่สถานีโยนาโกะได้เลยมาลงที่สถานีนี้แล้วเดี๋ยวไปเดินเล่นกัน พอเห็นตัวนี้นะก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของถนนเส้นนี้เลยเนี่ยเดินตรงไปเรื่อยๆได้เลย สบายๆ โอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นไง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเดินมานะคะไม่ต้องเอาตั้งแต่แบบเนี่ยหน้าถนนน่ะเดินมาเรื่อยๆนะก็จะเจอตัวการ์ตูนตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่แบบนี้นะ มีหมดเลยทั้งถนนเลยสามารถเดินถ่ายรูปเล่นได้อย่างอันนี้นะเนี่ยตัวใหญ่หน่อยแล้วก็จะมีชื่อด้วยเห็นไหมเนซุมิโอโตโกะ เดินไปถ่ายรูปได้เพลินๆมีทุกตัวในเรื่องเลยจริงอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตัวอื่นๆบ้าง โอ้โห พอเหลือบตาเห็นปุ๊บข้ามถนนมาหาเลยอุ้มชอบมากเลยอะตัวนี้พ่อคิทาโร่น่ารักไหม คนอะไรมีพ่อเป็นลูกกระตา เดี๋ยวนี่ไปหาอะไรคิทาโร่อยู่ตรงนี้ใกล้ๆจากคุณพ่อเดินเฉียงมานิดหน่อยก็จะเจอนี่เลยแฮ่แฮ่แฮ่คิทาโร่นั่นเอง บนถนนเส้นนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยถ้ามองเยื้องๆไปนะเนี่ยจะเห็นป้ายตรงนี้พอดีเลยมิซึกิชิเงรุโรดเนี่ยเริ่มจากตรงนี้นะเดินไปยาวๆเลยก็จะเห็นเป็นตัวที่เป็นหุ่นที่เขาทำมาจากบรอนซ์แบบนี้นะเขามีทั้งหมด177ตัวแต่ว่าอุ้มก็ไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีการแบบปรับเพิ่มกันยังไงบ้างแต่ว่าหลักๆเนี่ยน่าจะมีประมาณ177ตัวนี่แหละเดินดูเนี่ยถ่ายรูปไปได้เพลินๆเลยทั้งถนนเลย เนาะ ปะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อว่าจะมีตัวไหนอีก บ๊ายบาย จุดเด่นของถนนเส้นนี้นะคะ นอกจากว่าเขาจะมีพวกตัวการ์ตูนต่างๆเยอะแยะมากมายให้เราเดินเล่นถ่ายรูปแล้วเนี่ย พวกตามร้านค้าต่างๆนะเขาก็มีตัวการ์ตูน character นี่เยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกร้านอาหารร้านคาเฟ่ต่างๆนะ รวมถึงนี่เลย ร้านแบบนี้เนี่ย ร้านเนี้ยอุ้มว่าเป็นแบบเด่นเลยนะของถนนเส้นนี้ก็คือเขาขายตัวการ์ตูนที่เป็นแบบ character ของการ์ตูนจริงๆเลยอะเนี่ย เต็มไปหมดเลยอะ ลองเข้าไปดูกันこんにちは
はい、こんにちは。はい、どうぞ。
โห โชคดีมากเลยอะได้เข้ามาถ่ายร้านนี้ได้ด้วยอะ มองจากข้างนอกคือแบบเห็นตัวการ์ตูนเต็มไปหมดเลยอะดูน่ารักดี แต่ว่าพอเข้ามาข้างใน stun กว่านั้นคือเห็นคุณลุงอะ เขาทำเองเลยอะดูดิ อันนี้มันงานแบบ handmade เลยนะ โอ้すいません。
はい。
あと何年目
これ作って20年です。
ぐらい20 年ですか。โอ้
うん。
คุณลุงเขาทำมาประมาณ20 ปีแล้วอะ นี่ไง ที่คุณลุงกำลังนั่งทำเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวโปรดอุ้ม
これね、
はい。
これね、このお茶碗も、ちょっとこう光当たると、
อืม
こういうふうに。
โอ้ ขนาดถ้วยนะ
うん。
ยังเรืองแสงเลยอะ
お茶碗も頭もね、こういうふうにして作ってます。
โอ้ โหすごい
ありがとう。
<laughs> โอ้ ตอนแรกนะคือไม่รู้เลยถ้าเราเดินมาไม่ได้คุยกับคุณลุงนะก็คิดว่าอ๋อ ก็เป็นถ้วยเอาไปวางที่บ้านเล่นๆเปล่าจ้าเขามีกิมมิคตอนกลางคืนตาลุกวาวเลย อ๋อเนี่ยเห็นไหม
うん、ネズミ男。
มีแบบตัวเล็กตัวน้อย โอ้โหแต่ละตัวนี่น่ารักนะคุณลุงเขาก็ดูไม่ได้รีบนะค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆすいませんちょっと見せ
うん、どうぞ見ていて。
見たいอะไร はい、ありがとうございます。
はい。
ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในร้านคุณลุงกัน ของในร้านน่ารักอ่ะ ดูดิอันนี้คือแบบเขาเขียนเลยนะว่า handmade ก็คือฝีมือคุณลุงเลยอะ <laughs> คุณลุงก็น่ารักนะนั่งค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยดูดิ ดูอันนี้ อันนี้นี่เป็นแบบกระปุกออมสิน อันนี้เป็นแก้วน้ำ แล้วก็มีเป็นพวกกระดิ่ง ทั้งหมดนี้นะก็เป็น character ของการ์ตูนเรื่องนี้หมดเลย ให้ลองใส่ได้ <laughs> อันนี้น่าจะฝีมือลุงแน่ๆเลยเนี่ย ดีน่ารักดีอ่ะ ไอขอลองหน่อย <laughs> โอ้ยร้านนี้ก็ดูน่ารักดี เวลาเดินนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้ของที่เป็นพวกตัวการ์ตูน character ต่างๆนะ เยอะแยะเลยบนถนนเช่นนี้ อย่างเมื่อกี้ร้านคุณลุงก็จะเป็นพวกแบบ หุ่นพวกตั้งโชว์ต่างๆ แต่ที่นี่เนี่ยเขาก็จะเป็นพวกของใช้ ก็จะมีพวกแบบผ้าเช็ดหน้า มีร่ม มีเสื้อขาย เยอะแยะเลยเต็มถนนแต่ร้านนี้ก็ดูน่ารักดีนะ อ๋อ เป็น magnet บอกแล้วว่าตัวนี้น่ารักไม่เชื่อ เห็นไหม ดู <laughs> ซื้อไปสัก100 อันติดเต็มแผงตู้เย็น มาถึงอีกหนึ่งรูปปั้นแต่อันนี้นะไม่ใช่ตัวการ์ตูนที่อยู่ในเรื่องนะอันนี้ก็คือตัวเจ้าของแล้วก็คุณภรรยานั่นเองนี่ที่เขาเขียนไว้ว่ามิซึงิชิเงรุฟุไซนั่นเองนะเดินไปตรงนี้นะคะนอกจากเพื่อนๆจะเดินเพลินๆมีทั้งร้านขนมมีทั้งร้านให้เราซื้อพวกของตัวการ์ตูนต่างๆแล้วก็รูปปั้นแบบนี้นะเดินไปเรื่อยๆเนี่ย ทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขาก็จะมี museum ด้วย เดินมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวใกล้ถึง museum อุ้มพาเพื่อนๆไปดูใน museum ด้วยเลยดีกว่าไป เขาทำแบบว่าออกหลุดออกมาจาก character จริงๆเลยดูมือดิไม่ กลัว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 ตอนนี้นะอุ้มอยู่ในร้านที่ชื่อว่าคิเคียวยะนะคะเป็นร้านที่เขาขายเมนูไคเซกิแต่ได้มิชลิน1 ดาว ดี